กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมกลับเข้ามาอยู่ในเกม Anime Adventure นะฮะโอเควันนี้พี่จะมารีวิวตัวละคร High School นะครับ DxD นะฮะตัวละคร ประธานลีอัสนะครับผมตัวละครผมแดงแชงคูเอ้ยไม่ใช่ตัวละครผมแดงลีอัสนั่นเองนะครับผมตัวละครตัวนี้นะครับ EVO เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งวิธีได้ตัวละครตัวนี้นะฮะก็ทำการเล่นในเรื่องของอีเวนต์นะครับผม Demon Academy Portal นะครับกดเข้าไปทุกคนนะฮะไอตัวนี้นะครับผมคือ200นั่นเราจะได้ portal ที่มันเป็น0 tier 0นะครับก็คือเราลงไปเรื่อยๆทุกคนมันจะมีโอกาส drop เป็น tier 1 tier 2 tier 3ทวีคูณไปเรื่อยๆนะครับเวลาเราลง portal พวกนี้เราจะได้ portal ที่ดีขึ้นหรือไม่ก็เท่าเดิมหรือไม่อาจจะไม่ได้เลยถ้าน้องโชคร้ายนะครับแล้วเวลาลง portal นะครับผมยิ่ง tier สูงเราจะได้สิ่งนี้ครับผมนะ Demon Academy Symbol นะครับซึ่งของสิ่งนี้คือนี่เลยครับผมนี่เลยฮะเป็นรูปร่างอย่างนี้เลยมันเหมือนเป็นสกุลเงินของไอตัวอีเวนต์นี้นะครับผมเก็บ650อันนะฮะในการซื้อไอตัวแคปซูลนะครับแล้วก็สุ่มมามันจะมีทั้งหมด3ตัวทุกคนนะครับผมแล้วก็พอสุ่มเสร็จแล้วนะครับได้ตัวละครอะไรต่างๆนานาก็ตามนะครับเราซื้อไอ Evil Queen Please นะครับผมในการเอาไว้ EVO นะครับทุกตัวนะ3ตัวนี้น่าต้องใช้ไอ Evil Queen หมดเลยนะครับผมทุกคนใช้อีก300ทุกคนนะฮะในการ EVO นะครับถ้ารวมทั้งหมดเราก็ใช้ประมาณ950ในการได้ตัวละคร EVO ตัวหนึ่งนะครับผมทุกคนนะฮะพอได้มาแล้วก็เอาไป EVO ได้เลยนะครับไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยนะครับผมนะมีแค่หมากรุกอย่างเดียวแค่นั้นก็ได้แล้วนะครับผมตัวละครสำหรับ Rias นะครับก็ทุกตัวแหละในอีเวนต์นะครับผมนะทำอย่างนี้เหมือนกันหมดนะครับทุกคนโอเคตัวละคร Rias นะครับก็ต้องขอขอบคุณรหัสจากน้อง Connect ด้วยนะครับผมที่ให้รหัส Rias เรามารีวิวนะครับผม Rias จะเป็นยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูกันในเกมเลยนะครับผมมารุช็อปร้านรับบริการกด game pass กดผลราคาถูกนะฮะไม่ว่าจะเป็นเกม Anime Adventure Blox Fruits แล้วก็ King Legacy นะครับผมและยังมีบริการขายไก่ตันราคาถูกสุดคุ้มนะฮะแล้วก็ยังมีบริการขาย Robux นะครับผมนะราคาถูกมากมายนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็น VIP Server หรือว่าจะเป็น ID Pass นะครับสามารถใช้บริการได้นะครับผมนะลิงก์ร้านอยู่ใต้ล่าง description นะครับไปใช้บริการได้นะครับผมฮันแน่ใครกำลังตามหาร้านไก่เพชร AA Anime Adventure ราคาถูกสุดคุ้มพี่แนะนำร้านนี้เลย Emiko Shop นะครับร้านรับบริการขายไก่เพชร Anime Adventure ราคาถูกสุดคุ้มนะครับลิงก์ร้านอยู่ใต้ล่าง description ไปใช้บริการกันได้นะครับผมโอเคตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนอ่ะรีอัสนะครับค่าวางนะทุกคนนะขั้นแรกอยู่ที่ 1,300 นะครับผมเอาวางไปเลยทุกคนนะฮะเลเวล9เลเวล79นะครับผมอ่ะเป็นตัวละครเฮ้ยวางกราเอ้ยวาง วางเนินว่ะวางฮิวอ่ะเนาะวางข้างหน้าดีกว่า โอเคครับนี่ฮะตัวละครตัวนี้นะครับผมเฮ้ย skill ถือว่าใช้ได้นะถือว่าสวยใช้ได้นะครับพี่ชอบอะไรที่มันเป็นดำแดงอยู่แล้วนะครับผมโอเคอัพมาทุยอัพวางขั้นแรกนะครับผมนะก็ damage ที่ 3,402 นะครับความเร็วการโจมตีอยู่ที่ 5.7 วินะแล้วก็ระยะ 16.4 นั่นเองนะอาจจะพูดตะกุกตะกักนิดนึงนะพอดีว่าดึกแล้วนะครับง่วงครับผมโอเคอัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงิน 1,750 นะครับผม damage เพิ่มเป็น 6,805 นะฮะความเร็วการโจมตีเท่าเดิม 5.7 วินะฮะแล้วก็ระยะเพิ่มเป็น 17.5 นั่นเองนะทุกคนนะอัพไปเลยครับผม พี่ไม่มั่นใจด้านหลังเลยว่ะเฮ้ยโบลอสดูแลได้เปล่าสุดหล่อ ไหวแหละไหวแหละ5วิไหวแหละโอเคครับมาสู่เรื่อง เรื่องหลักของเรากันต่อนะครับเป็นการโจมตีขั้นแรกทุกคนเป็นการโจมตี Circle AOE ที่เล็กมากๆนะครับผมทุกคนอ่ะอัปเกรดขั้นต่อไปอีกนะทุกคนนะใช้เงิน 2,500 นะครับ damage เพิ่มเป็น 12,760 นะครับผมความเร็วการโจมตีทุกคนเท่าเดิมนะฮะแล้วก็ระยะเพิ่มเป็น 18.6 นั่นเองนะครับผมโอเคอัพไปเลย อัปเกรดขั้นต่อไปทุกคนใช้เงิน 3,500 นะครับทุกคนเปลี่ยนท่าเป็น destruction นะครับ beam นะครับผมลำแสงแน่นอนอย่างนี้โอเคอัพแล้วก็ damage จะเพิ่มเป็น 17,013 นะครับความเร็วการโจมตีทุกคนเพิ่มเป็น 6.7 วิเพิ่มมา1วิเนาะระยะนะครับผมเพิ่มเป็น13 19.7 นะครับผมโอเคอ่ะอัพไปเลยครับตะกุกตะกักเกินเอ้ยการโจมตีแบบลายเหรอ ฮะ วางเนินแล้วตีแบบลายคืออย่างวะน่ะ <laughs> วางเนินแล้วตีแบบลาย ทางสุดท้ายไม่เอาอย่างนี้นะ โอเคอัปเกรดขั้นต่อไปทุกคนใช้เงิน 4,500 นะครับ damage เพิ่มเป็น 21,266 นะครับความเร็วการโจมตีทุกคนเท่าเดิมนะฮะแล้วก็ระยะเพิ่มเป็น 20.8 นะครับ อัปเกรดขั้นต่อไปทุกคนใช้เงิน 6,000 นะฮะ damage เพิ่มเป็น 29,773 นะครับความเร็วการโจมตีทุกคนเท่าเดิมนะทุกคนนะแล้วก็ระยะเพิ่มเป็น 21.8 นั่นเองทุกคนอ่ะอัพไปเลยครับอัปเกรดขั้นต่อไปเปลี่ยนท่าเป็น Extinguished เหรอแล้วก็ Star ด้วยตึงๆโอเค damage เพิ่มเป็น 34,027 นะครับ แล้วก็ความเร็วการโจมตีทุกคนเพิ่มเป็น 9.6 วินะแล้วก็ระยะนะฮะเท่าเดิมนะครับผมอ่ะอัพไปเลยครับเป็นการโจมตี full อ่ะ เอาอ่ะทุกคนได้อยู่นะ รีอาร์ตโจมตี full อ่ะทุกคนแต่วางฮิวและโจมตี full อาจจะเล่นยากนิดนึงนะทุกคนนะเพราะว่ามันอาจจะกำหนดพื้นที่ได้ยากนิดนึงนะครับโอเคอัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงิน 10,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 42,533 นะครับความเร็วการโจมตีทุกคน 9.6 วิเหมือนเดิมนะแล้วก็ระยะเพิ่มเป็น 22.9 นะครับผมอัพไปเลยครับ อัปเกรดขั้นต่อไปอีกทุกคนใช้เงิน 15,000 15,000 ถูกแล้วนะฮะแล้วก็ damage เพิ่มเป็น 55,294 นะครับความเร็วการโจมตีทุกคนเท่าเดิมนะทุกคนแล้วก็ระยะเพิ่มเป็น 24 นะครับผมโอเคอัพไปเลย พี่ว่าแปลกๆว่ะ <laughs> เออรีอาร์ตพี่ว่าไม่ดีว่ะเอาจริง ดูจากสภาพมันตีฮิตเดียวนะครับผม คือ DPS อะถ้าเวล100นะพี่ว่าน่าจะเหยียบที่ 80,000 90,000 หรือแสนนะครับอันนี้พี่ก็เข้าใจแหละถ้าเวล100มันก็ต้องได้ damage เยอะอยู่แล้วแต่ว่าทำไมพี่รู้สึกว่าชิรังอาคิมันเยอะกว่าวะไอตัวที่มันมีมือด้านหน้าพี่ก็จำชื่อไม่ได้ชื่อชิลาชิขึ้นลาสักอย่างนั่นแหละงงเหมือนกันชื่ออะไรคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมพี่ก็จำชื่อไม่ได้แล้วเหมือนกันแล้วคือตัวชิรังอาคิอะไรของ My Hero อ่ะมันตี full เหมือนกันแล้วมันวางพื้นได้เลยนะครับแล้วมันตีแบบเป็น True Damage ด้วยทุกคน ระยะน่าจะพอๆกันแหละน่าจะมากกว่าด้วยนะครับพี่รู้สึกว่า ตัวละครตัวนี้ก็เก็บสะสมเหมือนกันนะฮะก็ไม่น่าเล่นได้นะครับตัวละครในอัปเดตนี้คือ High School อ่ะพี่ว่าเล่นได้แค่ตัวเดียวอ่ะคือตัวผมม่วงนะครับโอเคทุกคนก็ stat ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ damage ที่ 55,000 นะครับความเร็วการโจมตีที่ 9.6 วิแล้วก็ระยะอยู่ที่ 24 นะครับทุกคนซึ่งถ้าเป็นนับตาม DPS แบบว่าเลเวล100ก็ความเร็วการโจมตี DPS น่าจะอยู่ที่ประมาณหมื่นนะครับหมื่นถ้ามันเป็นตามที่พี่คิดจริงๆนะก็อยู่ที่ประมาณ10,000นะครับหรือไม่ก็หมื่นกว่านิดนึงอ่ะไม่เกิน 15,000 แน่นอนครับโอเคนะส่วนระยะก็นี่ขนาดระยะ S นะเนี่ยอันนี้คือ stat ระยะ S นะทุกคนเป็น 24 เองอ่ะทุกคนคือน้อยมากนะครับอันนี้คือร่าง EVO แล้วใช่ไหมเนี่ยคนเราอันนี้ใช่ร่าง EVO ไหมเนี่ย ถามจริงอันนี้ร่าง EVO ใช่ไหมครับพี่ก็ไม่ได้เช็คด้วยคือรหัสน้องเขาให้มา น่าจะร่าง EVO แหละเพราะว่ามันชื่อว่า Devil Princess แล้วอ่ะ ก็ ตัวละครนี้นะครับผมนะพี่ประกาศเลยว่าน่าจะกากแล้วจริงๆพี่ว่าน่าจะกากอยู่แต่ว่าน่าจะกากที่สุดอัปเดตนี้แหละแต่ว่าเป็นตัวละครที่ทุกคนหลายคนเขา hype กันนะครับผมก็สามารถไปเก็บสะสมไว้ได้นะครับผมพี่ว่าในอนาคตอาจจะ เอฟเฟกต์สวยเหมือนกันเพราะว่าน้องดูออร่ามันสิออร่ามันรอบตัวนะครับผมพี่ว่าถ้ามันแบบสามารถ trade ได้หรือว่าถึงระยะเวลาที่แบบว่าทางเกมเขาทำ cosmetic ออกมานะครับผมพี่ว่าอาจจะตึงอยู่นะครับแต่ว่าการใช้งานมันแอบใช้ยากไปนิดหนึ่งน้องจะสังเกตทุกคนว่ามันมีการใช้งานอยู่2มีการใช้งานอยู่ประมาณ3รูปแบบนะครับรูปแบบแรกใช้งานไม่ได้อยู่แล้วนะครับเป็นการโจมตีแบบว่าวงเล็กนะครับรูปแบบที่2ยิ่งใช้งานไม่ได้ใหญ่ครับตัวละครลายนะครับผมนะเป็นตัวละครที่ต้องใช้พื้นที่ในการเล่นอย่างมากนะครับผมแล้วเราต้องวางพื้นที่ให้ดีอ่ะถ้าด่านไหนเราเจอแบบด่านแบบโอ้โห ภูเขาแม่งไม่ได้อยู่ที่วางแบบยาวๆอย่างเงี้ยคือยากเลยนะปกติตัวละครที่เป็นการโจมตีลายจะอยู่กับตัวละครที่มันวางพื้นได้นะครับส่วนมากจะไม่อยู่กับตัวละครที่แบบว่ามันวางแบบมันวางภูเขาอ่ะมันเล่นยากเกินไปนะครับซึ่งท่า2เนี้ยเล่นยากแน่นอนเล่นไม่ได้แน่นอนนะครับแล้วคือแบบว่าโอกาสแบบวงเล็กขนาดเนี้ยคือถ้ามันตัดพื้นที่อย่างเงี้ยพี่ว่าอาจจะมีโอกาสที่แบบไอ้ตรงเนี้ยมันอาจจะแบบว่าตีไม่โดนนะครับผมอาจจะพลาดได้นะทุกคนนะโอเคเอาเกรดขั้นต่อไปทุกคนก็คือเป็น Full AOE ท่านี้น่าจะเป็นท่าที่เป็นไปได้ว่าจะเล่นได้มากที่สุดแล้วนะครับแต่ว่าถ้ามาดูในเรื่องของ DPS เนี่ยพี่ว่าตัวละครอื่นน่าเล่นกว่านะครับคือชิรังอาคิยังน่าเล่นกว่าไอตัวละครที่มันตี True Damage ของ My Hero พี่ว่ามันกากนะแต่ว่ามันก็น่าเล่นกว่านะครับก็อย่างที่ว่ากันนะว่าตัวอีเวนต์นะครับผมนะมันก็หวังอะไรไม่ค่อยได้นะครับผมโอเคนะทุกคนนะ มันก็สวยทุกคนถามว่าควรเก็บสะสมไหมพี่ว่าก็ควรเก็บสะสมนะเพราะมันเบิ่มคือลือเอ้ยไม่ใช่โอเคเพราะว่ามันสวยนะครับ cosmetic อนาคตมันอาจจะบอกว่ามีออร่าขึ้นมาก็ได้ทุกคนแต่พี่เป็นคนชอบพลังอะไรที่มันแบบว่าเป็นแบบสีแบบสีดำแดงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นพี่เก็บอยู่แล้วทุกคนโดยเฉพาะท่าแรกที่พี่ชอบมากเลยทุกคนดูนะ เนี่ยคือแบบว่าท่ามันสวยมากนะครับพี่ชอบท่าแรกกับท่า2ทุกคน เนี่ยท่า2มันสวยนะครับเดี๋ยวพี่ชอบท่า2มากที่สุดแล้วก็ท่าแรกอันดับ2ส่วนท่าสุดท้ายไม่ชอบเลยเพราะว่าพี่รู้สึกว่า มันเหมือนแบบ skill แอนิเมชันของยายบ่าเอาจริงๆเหมือนเป๊ะเลยลองดูสังเกตดีๆเนี่ยมันมี โอเคครับผมประมาณนี้นะฮะตัวละครอย่าง ริอัสนะครับก็จะมีประมาณนี้ทุกคนนะครับผมอ่ะริอัสนะครับสรุปกันดีกว่า damage 55,000 ความเร็วการโจมตี 9.6 วิแล้วก็ระยะ 24 นะครับผมแล้วก็DPS นะครับอยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าๆทุกคนนะครับเท่าเลเวลตันนะจะอยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าๆนะครับส่วนค่าอัพทุกคนน้องๆสงสัยว่าค่าอัพมันเท่าไหร่ล่ะครับพี่ว่าแบบ แอบลุ้นนะฮะค่าอัพมันอยู่ที่ 50,000 ขึ้น พี่ว่าแพงนะแอบแพงอยู่นิดนึงเลยนะครับคือถ้าจะเล่นตัวละคร Full LE เนี่ยพี่ว่านะวางป่าดีกว่านะครับป่าขั้นแรกยังโหดกว่าเลยนะครับพูดตรงนะฮะป่าขั้นแรกโดยที่แบบว่าไม่ต้องตากแดดอะยังโหดกว่าตัวละครอย่างรีอัสเลยนะครับสำหรับพี่พี่คิดว่าอย่างนี้เนาะ นะฮะแต่ว่าตัวละครตัวเนี้ยอย่าลืมนะว่ามันตีแอร์นะครับผมแน่นอนฮะวางไอตัวฮิวยังก็ตีแอร์อยู่แล้วครับตีแอร์ตั้งแต่ขั้นแรกแต่ว่ามันก็ไม่ช่วยอะไรขนาดนั้นถ้าจะวางตีแอร์ก็เล่นเมตาไนท์ก็ได้นะครับแล้วคือ ค่าอัพ 50,000 อ่ะ คือแบบเล่นป่าขั้นแรกดีกว่านะครับเชื่อพี่เล่นป่าขั้นแรกคือแบบวางตรงไหนก็ได้นะครับแล้ววงใหญ่กว่าด้วยในตอนแบบว่า wave 15อ่ะไม่ต้องถึง wave 15ก็ได้เอามาเทียบกันนะครับระหว่าง wave 10นะครับระหว่าง wave แบบไม่ต้อง wave 10อะ wave 1เลยอะวางแต่ wave 1พี่ว่ายังไงป่าอัพตันก็ยังน่าจะโกงกว่าอะน้องจะบอกว่าป่ามันอัพแบบนี่ไงเนาะมันอัพแพงไงมันอัพ 100,000 เป๊ะๆเลยนะครับป่าอัพ 100,000 นะครับแต่รีอัสอัพประมาณ 50,000 ทุกคน 52,000 นะครับก็ประมาณรีอัส2ตัวทุกคนแต่ถามว่าตัวไหนดีกว่ากันพี่ยังคิดว่าป่าดีกว่านะครับ วางได้4ตัวนะครับวางได้4ตัวก็ยังมีข้อดีที่มันสามารถวางได้เยอะนะครับโอเคทุกคนตัวละครรีอัสก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะฮะใครมีข้อเสนออะไรก็สามารถ ทำการคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพี่เนาะพี่คิดว่ารีอัสเนี่ยอาจจะยังเล่นไม่ได้นะครับอาจจะแบบว่ายังไม่ได้โหดมากพอเท่าไหร่นะครับเอาง่ายคือกากนั่นเองนะครับแต่ว่าบางคนมันคิดว่าโอ้รีอัสโหดอะไรอย่างนี้ก็มันแล้วแต่คนทุกคนโอเคนะเราไม่มีสิทธิ์หรอกไปแบบว่าไป บังคับความคิดใครอ่ะนะครับผมไม่มีสิทธิ์นะครับโอเคนะทุกคนหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับผมสำหรับพี่คิดว่ากากอ่ะแต่ว่าสำหรับพี่คิดว่าพลังมันสวยนะครับคือพี่ยกให้ตัวละครรีอัสน่าจะเป็นพลังที่สวยและพี่ชอบมากที่สุดแล้วนะฮะ ในเรื่องของพลังในความสวยว่าพี่ชอบส่วนตัวพี่ชอบดำแดงอยู่แล้วนะครับผมชอบพลังดำแดงอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ส่วนตัวละครที่พี่ชอบที่สุดน่าจะเป็นตัวละครอย่างไอตัวแมวนะครับตัวแมวขาวโอเคทุกคนตัวละครรีอัสก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด sub ไปด้วยนะครับโอเคทุกคนพี่ไปก่อนนะฮะเจอกันสำหรับคลิปใหม่ครับผมสวัสดีครับ